สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน mod Minecraft ของ Poppy Playtime สามกันนะ แล้วใน mod ของ Poppy Playtime สาม ของ Triddy เขาจะมีอะไรมาใหม่บ้าง ถ้าอย่างนั้นไปลองดูกันเลย
อ๋อหออ้อมนี่ไปเอาทีวีวินเทจที่ไหนมาตั้งเนี่ย เปิดก็เปิดไม่ติดเลย
นั้นมันทีวีของฮักกี้วักกี้เลยนะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ โดนหลอกขายย้อมแมวปะเนี่ย
อันน่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดู และใน mod นี้นะคะจะเป็น mod ของ Triddy เขาค่ะ เขาก็ออกโมเดลตัวใหม่ๆมาอีกแล้ว เราเลยมาอัปเดตให้ดูนะ เริ่มจากพวกโมเดลตัวนี้ก่อนเลย เหล่าตุ๊กตาของเจ้าพวก Poppy Playtime สาม ค่ะ ตัวนี้จะมาในเวอร์ชั่นของการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในเวอร์ชั่นการ์ตูนเนี่ยมันจะน่ารักขนาดไหนกันนะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ เจ้าบับบ้าแฟน นี่ไงออกมาแล้วเด้งดึงออกมาเลย
อุ๊ยน่ารัก
น้องจะยืนสองขาหมดเลยนะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นการ์ตูนนะคะ
กระดิกหูด้วย
ทำไมเขาเดินก้มหน้า หรือว่าเขาหนักข้างหน้ากันนะ ซึ่งเขาก็อ่อมใจดีนะคะ เวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยไม่น่าจะตีใครหรอกใช่เปล่า เจ้าหมีแป้
เขาอาจจะหาเหรียญอยู่ก็ได้นะ
ดูดิ เวลาเดินต้องเอนไปข้างหน้าด้วยนะ เพิ่มน้ำหนักไปข้างหน้า ดูดิ
เขาหาเหรียญตกอยู่อ่ะ
เฮ้ย มันเดินเอียงไปข้างหน้า
อ้าวเฮ้ยคุณครู คุณครูมาไง
คัปปี้คัน คุณครูวิทยาศาสตร์เหรอ มาดูคัปปี้คันของเรากันกันคัปปี้คัน ยูนิคอร์นน้อยน่ารัก
โอ้ยดูพุงนี่
เดินสองขาแล้ว
ตะมุตะมิน่ารักน่าดู
แล้วก็พิกกี้ เจ้าหมูพิกกี้ ตัวนี้ก็เดินสองขาเหมือนกัน เวอร์ชันการ์ตูนเขาก็จะแบบยืนสองขาเหมือนกับคนนะเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Dog Day เวอร์ชันการ์ตูน น่ารักมากเลย คิ้วมันเลยขึ้นมาข้างบนด้วยนะ
เขาทำดีนะ ดูตาดิตาแป๋วแหววเลย
มันน่ารักมากเลยนะ แล้วก็นี่เลย เจ้าทิกกี้ชิคเก้น อุ้ยน่ารักอ่ะ ตัวนี้ชอบอ่ะ <laughs> มันเหมือนแบบไก่น้อยเลยอ่ะ แล้วตัวนี้ Hoppy Hopscotch นี่กระต่ายเขียว เขาชอบมากเลย มันกระพริบตาได้ด้วยนะ แต่ละตัวถ้าเป็นการ์ตูนน่ะ ดูดิ หูมันพับลงมาข้างนึง หูตกไปข้างนึงด้วย แล้วก็นี่เลยตัวเอกของเราค่ะ แคทแนป
ว้าวตัวโปรดของทุกคนอุ้ยดูหาง
เวอร์ชันการ์ตูน ดูหางเขาดิ
อุ้ยทำไมหางพลิ้วงั้นน่ะ
หางผิวสวยมากเลย เอาเฮ้ย จะไปบวกกับคุณครูวิทยาศาสตร์แล้ว
เออคุณครูหนีไป
แคทแนปเป็นตัวเดียวที่กินทุกอย่างกินเพื่อนมันด้วยนะ
อ๋อหอไม่น่าเลย
<laughs> แล้วแต่ครูยังกินเลยดูดิ
อย่างนี้ต้องพาไปกินบุฟเฟ่ต์นะ
ท่าทางแคทแนปจะหิวมากนะ โอ้โห หางสวย หางยาวเฟื้อยเลย แต่ว่าไม่เห็นเขาตีคุณชาวบ้านเลยนะ หรือว่าเขาตีเฉพาะตัวละครเพื่อนๆของเขาเองนะ แล้วก็นี่เลยแคทแนปในเวอร์ชั่นตัวเต็มวัยนี่ไงล่ะเทป่ะเวอร์ชัน monster
โอ้ยดูหางเขาสิดูซี่โครงเขาอุ้ยมันมันเหมือนจริงขนาดนี้
ก็เป็นแคทแนป monster ไง ดูหางดูหางนี่ หางพลิ้วไหว เหมือนกับตัวที่เป็นเวอร์ชันการ์ตูนเลยนะ หางเขาก็จะยาวๆมากๆกันแหละ แล้วก็นี่เลยมาถึงตัวละครตัวต่อไปค่ะ Prototype ค่ะ ตัวนี้โหดมากเลยนะ เพราะว่ามันฆ่าแคทแนปนี่ดูซะก่อน <laughs> โอ้ โอ้โห เป็นโครงเหล็กทั้งตัวดูดิ หัวเป็นหัวกะโหลกหุ่นยนต์ด้วยนะ นี่ดู อุ้ย
เขากินเรียบเลย
มันกินเพื่อนมันทุกตัวเลยดูดิมันกินตัวละคร
ทุกคนหนีไป
Poppy Playtime ทุกตัวเลยนะ
โอ้โหไม่เหลือ
โห มันกำจัดทิ้งทุกตัวเลยอ่ะ
นี่มันเครื่องจักรสังหารชัดๆเลย
ใช่เขาคือหุ่นยนต์เครื่องจักรสังหารยังไงล่ะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Catnap เวอร์ชัน Nightmare หรือว่า Nightmare Catnap ตัวนี้โหดมากเลยนะนี่ปรากฏตัวแบบว่าโมเดลใหม่ นี่ดูท่าเดินดูท่าเดิน ดูหางดูหาง หางพลิ้วไหวมากขึ้นนะ เขาทำแอนิเมชันใหม่นะคะ สวยสมจริงมากขึ้น
สวยอย่างกับไม่ใช่ Minecraft แน่
ให้ออกล่าเหยื่อหน่อยดิ นี่เป็นไงล่ะ เท่เป้าเท่เป้าแล้วก็มันสามารถสู้กับ Catnap ตัวปกติได้ด้วยนะ แต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์แก๊สสีแดง ต้องรีบเข้าไปดู ดูดิ
อ้าวไปแล้วอะแคทแนปอ่ะ
เป็นท่าตุยของ Catnap นะ ว้าเจ้า Nightmare นี่มันเก่งชะมัดเลย
เอ้ยเขาทำอะไรกันข้างในแอบเข้าไปดูดิ
เฮ้ยเขาสู้กันอยู่ไงอ่ะดูดิ
โอ้โหเออเออหายใจไม่ออกเออ
มันตีไม่กี่ทีเจ้า Catnap ในร่าง monster มันก็แบบตุยไปแล้ว
ลอยไปแล้ว
ไปละไปเกิดใหม่ละ <laughs> เขาโดนคีบขึ้นไปแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Dog Day นะคะ ในเวอร์ชันที่ถูกตรึงไว้ค่ะ เอาล่ะ ลอง spawn ดู ดูดิ เอ้ยมันสวยมากเลยนะ แต่ว่ามันขาดครึ่งตัวไปแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่ตุยไง แล้วเดี๋ยวมันจะลงมา แล้วสักพักนะ มันจะฟื้นคืนชีพ แล้วมันก็จะลงมาไล่ล่าเหยื่อนี่ไง
ไหน เฮ้ยมาแล้ว
หลุดจากพันธนาการแล้ว
ตัวจริงเสียงจริงด้วย
เดี๋ยวลองดูท่า jump scare มันนะ แต่ดูนะเดี๋ยวดูนะท่า jump scare
เงียบ
เงี้ยล่ะเงียบท่า jump scare เท่มากเลยแต่ดูอีกทีนะ
โอ้ยอร่อยเลย
นี่ท่า jump scare จับคนมากินยำยำยำ
โอ้โห คำเดียวอือหือแซ่บ
อ้าปากกินได้ด้วยนะ มันสามารถยืดตัวน่ะ ขยายตัวมันแบบมางาบกินได้ด้วย ต่อไปจะเป็นทีวีของฮักกี้วักกี้ค่ะ ถ้าเราวางทีวีของฮักกี้วักกี้ไว้เนี่ย เราจะเห็นหน้าของฮักกี้วักกี้ยิ้มยิ้มอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวฮักกี้วักกี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีหน้าไปค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใบหน้าไปนะ ค่อยๆกลายเป็นใบหน้าที่สยายยิ้มค่ะ กลายเป็นคล้ายๆกับเอ้ยตัวไหนแมงไงล่ะ
เฮ้ย ดูฟันฮักกี้ดิ
อุ้ย
แหลมเปี้ยวเลย
เดี๋ยวเขาจะต้องออกมาจากทีวีแน่ๆเลย ค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรแล้วล่ะ นี่ไง
เฮ้ยออกมาแล้ว
ออกมาจากทีวีแล้ว
บอกแล้วอย่าไปซื้อทีวีมือสองอ๋อมาแล้ว
เจ้าฮักกี้วักกี้ในเวอร์ชัน Nightmare เนี่ย มันโหดมากเลยนะ มันสามารถสู้กับเจ้าแคทแนป Nightmare ได้สบายๆอะล่ะ
จริงดิโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
โหดมากดูท่าเดินก็รู้ว่าโหดขนาดไหน
นี่ไงลองซิ
โอ้ยลองให้สู้ดู
อ๋อหอทีเดียว
ช็อตจะช็อตเลย พังเลยเป็นไงล่ะ อุ้ยถ้าถ้าสู้กับโฟโต้ไทยไม่รู้ว่าใครจะชนะนะ ขอดูอีกทีละกัน โอ้โห
อือหือตุ้มตั้มหือ
แก๊สสีแดง โอ้
มองไม่เห็นเลยทีเดียว
แต่ว่าสุดท้ายก็เหลือฮักกี้วักกี้นะ เพราะว่าแบบมันตีแรงมากเลยดูดิ เหมือนพลังมันโกงมากเลยนะ ต่อไปนะคะจะมาถึงคิวของคุณครูมิสดีไลท์ค่ะ เขาก็มีไข่ด้วยกันสองร่าง ร่างเนี้ยจะเป็นร่างดีนะคะ ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่า แต่เหมือนคุณครูเนี่ยจะพยายามพูดคุยนะ แล้วก็ยิ้มฟันขาวไว้ล่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนการสยายยิ้มค่ะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เหมือน say hello อ่ะ
โอ้ยคุณครูหน้าสวยจุงเบย
นี่ดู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 โบกมือให้เราเห็นเปล่า
เฮ้ยอะไรมันแทมแทมอยู่ข้างล่าง เฮ้ย
นั่นนะดิเออ
เออความจริงเปิดเผย
สยายยิ้มมาเห็นเปล่าเอ้ยเหมือนเขามีอีกร่างหนึ่งอยู่ข้างในเลยอ่ะเขาตีกับคุณครูวิทยาศาสตร์ด้วยนะเขาตีกับนักวิทยาศาสตร์ด้วย
โอ้โห คุณครูกระเด็นเลย
นี่แค่ใช้มือตีนะ เจอหลังมือไปหน่อยฝ่ามืออรหันต์ ฝ่ามือเพชฌฆาต <laughs> นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้อาวุธที่เป็นดินสอปลายแหลมนะเฮ้ยแต่ว่าเขาไม่ตีกับแคทแนปหรอเป็นไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเขาเป็นเพื่อนกัน
ตอนแรกเขายังตีกันเลยแล้วถ้าเป็นโหมด Nightmare ล่ะแคทแนป Nightmare เขาจะตีกันนะเปล่า
เอาไม่น่าเหลือ
อืมยังไม่เห็นตีกันนะอ้าวตีกันแล้ว
นี่เขาตีกันเองเฉย
อ๋อมันตีกับคู่เดิม ดูดิเฮ้ยมันไม่ตีกับคุณครูมิตีไลท์หรอ Prototype ล่ะอ๋อถ้าเป็น Prototype อ่ะเออมันจัดการเรียบไปนะ แล้วถ้าเป็นคุณครูมิสดีไลท์ในเวอร์ชัน Nightmare บ้างล่ะ เวอร์ชันคลุ้มคลั่ง โอ้โห
โอ้โห
น้ำมันเครื่องหรือเปล่า
เยินมาพร้อมกับอาวุธพูดใจ
น้ำมันเครื่องหรือน้ำแดงเฮียบูบอย โอ้ยังไม่ทันได้ตีเลยกับ Nightmare เลยแคทแนป Nightmare ตบคุณครูหายไปแล้วอ่ะ
มันโหดเกินไปเปล่า
ที่เราเคยเล่นอ่ะ มันก็จะตีกันอยู่สักพักใช่ไหมอันนี้ one turn kill เลยเนาะ ต่อไปจะเป็นคุณแม่ Mommy Long Legs ค่ะ วันนี้มีคุณลูกมาด้วยนะ นี่ดูคุณแม่ Mommy Long Legs เขาเอียงคอได้ด้วยเห็นเปล่า เอียงคอมองไปมองมา มันน่ารักมากเลยอ่ะแอนิเมชันใหม่นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ดูดิ เอ้ยชอบมามันน่ารักอ่ะ แล้วเดี๋ยวเขามีคุณลูกมาด้วยนะ คุณลูกเนี่ยตัวเขาอาจจะออกสีแบบเหลืองๆนิดนึงลองดิตีกับคุณครูวิทยาศาสตร์หรือเปล่าให้มันตีนักวิทยาศาสตร์
โอ้โหเจอกอดเลย
นี่นี่มีท่า jump scare อุ้ยจับก่อนแล้วก็กินเข้าไปเลย
คุณแม่น่ารัก
ดูคุณแม่ Mommy Long Legs ดิเขมือบนักวิทยาศาสตร์เข้าไปเต็มๆคำเลย แล้วถ้าลองเป็นเจ้า Baby Long Legs ล่ะไหนดูดิว่าจะโหดเหมือนแม่เขาหรือเปล่า โอ้ซันมาเลยเฮ้ย baby น้อย
มีผมเส้นเดียวด้วย
<laughs> ยังใส่แพมเพิร์สอยู่เลยนะเราน่ะ ดูท่าเดินก่อนดูท่าเดินไปเดี๋ยวลองดิอุ้ย ก็ตีกับนักวิทยาศาสตร์อยู่นะ แต่มันใช้แค่วิธีตีเอาอะ
โอ้โห เห็นตัวแค่นี้ก็โหดอยู่นะ
ฮอตอยู่ฮอตอยู่ไปดูดิ อุ้ยตามล่าเหยื่อไม่เลิกเลย สมแล้วที่เป็นลูกกับแม่กันนะ แล้วต่อไปค่ะถึงคิวของเหล่าฮักกี้วักกี้หลากสีตัวเล็กๆดูนะ ซึ่งเขาก็ทำมาเป็นบางสีค่ะ อย่างเช่นตัวสีเขียวตัวนี้นะคะ คล้ายๆกับอืมเป็นเจ้าฮักกี้วักกี้แบบเป็น little นะเนาะเฮ้ยดูนี่ก็ตี golem ทีสองทีตุยเลย โอ้ยตัวสีเหลืองหน้ายิ้มด้วย
โอ้ยยิ้มแป้นเลย
โอ้ยโหดอยู่โหดอยู่แล้วสีฟ้าล่ะ
เอ้ยแต่ทำไมเขาต้องกินเพื่อนเขาไปด้วยอ่ะ
อ๋อ มันโดน damage ไปด้วยดิมันทำ damage หมู่ไง
อ้าวเฮ้ย กินเหมาเรียบ
โอ้โห แต่ละตัวนี้เห็นตัวเล็กนี่โหดเหมือนกันนะ แล้วถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวโตเต็มวัยแบบนี้ล่ะ เห็นหน้ายิ้มยิ้มแบบเนี้ยเออวัวมันอยากเคี่ยวไปกินนักวิทยาศาสตร์เฉย
เงียบเลยทีเดียว
เฮ้ยดูท่า jump scare มันเอามันกินพี่เคนเข้าไปแล้ว
โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อช่วยด้วยช่วยพี่เคนด้วยอ๋อโดนกินแล้ว
มันอยากกอดมันอยากกอด
มาเอาไม่อยากถูกก่อนนะ
จับพี่เคนไปกอดใหญ่เลย
น่ากลัวจุง
<laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นฮักกี้วักกี้อีกเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันแบบสยายิ้มแล้วก็วิ่งเข้าไปกอด
อ๋อหอเรียบร้อยเหมือนกัน
มีเวอร์ชันกอด ขอกอดหน่อย
ยิ้มแป้นเลย
โอ้แยกเขี้ยวด้วยนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะจะเป็นน้องสาวของฮักกี้วักกี้เขาก็คือคิสซี่มิสซี่ ซึ่งเขาก็ไม่ตีกับใครนะคะ เพราะว่าเขาเป็น friendly ค่ะ เขาเป็นเพื่อนรักนะ เขาก็เลยไม่ตีกับใครค่ะ เป็นตัวที่นิสัยดีนะ ดูดิเขายิ้มน่ารักมากเลยอุ้ยน้องเป็นผู้หญิงแบบตุ๊กตาฮักกี้วักกี้ที่น่ารักมากเลยนะ แล้วก็เขาต้องคู่กับตุ๊กตาป๊อปปี้ค่ะ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ย ใน mod นี้เขาก็จะไม่ตีกับใครเลยนะ แต่ว่าเขาโดนล่านะสิเฮ้ยแต่ว่าคิสซี่มิสซี่รอดได้ยังไงอะ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เจ้าหุ่นยนต์โฟโต้ชัยไม่จัดการเขาหรอ ต่อไปจะเป็นเจ้าดอกไม้เดซี่ค่ะ ตัวนี้เป็นแอนิเมชันใหม่นะคะ กะพริบตาได้แล้วมีแอนิเมชันในการเดินและโจมตีอุ้ยมันท่าต่อยเลยดูดิ ดูดิมันจับนักวิทยาศาสตร์แล้วก็เอามือที่เป็นใบไม้ของมันอ่ะต่อยเข้าไปเต็มแรงเลย
โหดเกิน
ทำ damage หมู่ไว้นะ ตัวที่อยู่ข้างๆเนี่ยตุยพร้อมๆกันเลย ต่อไปจะเป็นบ็อกซี่บูค่ะ
อุ้ยเขาออกมาจากกล่องด้วยนะ
ใช่ มันมีท่าแบบออกมาจากกล่องดนตรีด้วยนะ
โอ้ดูฟันเคี้ยวแหลมเปรี้ยวเลย
เฮ้ย ดูท่า jump scare ดิ จับเขมือบโอ้ดูท่าเขมือบเหยื่อกันฮอตยูฮอตยูแล้วก็ต่อไปจะเป็นเด็กนักเรียนค่ะ ก็จะมีทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย ผมสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าจะเป็นผมบลอนด์เนาะ บลอนด์ทองอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าบลอนด์ทองน้ำตาลเนาะ ซึ่งน้องเนี่ยก็จะมาเป็นเหยื่อทดลองให้กับคุณครูของเรา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์นะคะ เขาก็จะตีเด็กพวกนี้ค่ะ แต่ว่าคุณครูมิสดีไลท์เนี่ยเขาจะไม่ตีนะ นี่ดูดิทำไมเขาไม่ตีเด็กอ่ะ
น่าดิข้าจะรักเด็กมากก็ได้นะ
เฮ้ยแต่ว่าร่างโหมดนี้มันเป็นโหมดบ้าคลั่งไปแล้วนะ เขาตีนักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเขาไม่ตีเด็กนักเรียน
เอาก็ดูดินักวิทยาศาสตร์เขามาทำร้ายเด็กนักเรียนน่ะ
อย่าบอกนะว่าเขาปกป้องเด็กนักเรียนน่ะ
โอ้ยดูสิคุณครูหน้าโหดแต่ก็ใจดีนะอ้าวเฮ้ย
โอ้ แทบแทบเก็บเรียบ
หมดเลย เดี๋ยวก่อนนี่ผิดคิวแล้ว
<laughs> ต่อไปก็จะเป็นเจ้าพีเจปักกับพิลล่าค่ะ เจ้าหนอนหน้าหมา ตัวนี้ก็แบบว่าเป็นตัว killer ตัวหนึ่งนะ นี่โมเดลใหม่น่ารักเปล่า ดูมันเดินเหมือนหนอนเลยแล้วมันก็มาฉก
โอ้ยตัวยาวเยอะแยะ โอ้โห
ตีท่าฉกเหยื่อ โอ้ดูดิเอ้ย มันฉกเขมือบเหยื่อ เป็น damage หมู่ด้วยนะ นี่ดูดิโอ้มันชูคอแล้วก็งับเหยื่อเข้าไปเลย
หน้าตาน่ารักอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้เลย
เห็นหน้าตาน่ารักอย่างเงี้ยโหดไม่เหมือนหน้าตานะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาพังนะคะ เจ้าปีเจปักเนี่ยพังเนาะ มันดูตัวเล็กๆนะ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่แบบคล้ายๆกับเปื้อนเลือดนะคะ
อ้าวเฮ้ย
ดูเย็นมากเลยนะ
น่าสงสารนะโอ้เละเลย
แล้วก็บันโซดอค่ะ เป็นตุ๊กตาของบันโซบันนี่ที่พังนะคะเฮ้ยทำไมน้องตัวเล็กลงปะแต่ว่าตัวที่มีชีวิตเหมือนจะตัวใหญ่กว่านี้นะ
รุ่นพกพาไง
เป็นตุ๊กตาไง แล้วก็บันโซบันนี่ตัวที่ยังมีชีวิต
อ๋อหอดูเขี้ยวเขาสิ
นี่ ตีชาไปนะนี่ชาพอให้
ต่อให้หูเขาพลิ้วนะแต่ฟันเขาโหดนะเงียบ
ตีฉาบทีนึงนี่หูดับไป <laughs> โอ้ดูท่า jump scare ดิเขาใช้ฉาบเป็นอาวุธ ต่อไปจะเป็นเจ้าไดโนเสาร์บรอนซ์ค่ะ ตัวนี้ก็จะแบบว่าเป็นเวอร์ชั่นแบบตุ๊กตาพังเนาะ แต่ว่ามันจะมีรุ่นตั้งโชว์นะคะ เนี่ยมันเป็นรุ่นตั้งโชว์แบบเนี้ย
อุ้ยน่ารักจุงเบย
น่ารักมากเลยแหละ ซึ่งแบบว่าตัวตั้งโชว์เนี่ยก็มีหลายตัวเลยนะ
แต่ไม่มีเป็นตัวขยับได้นะเสียดายจุง
แล้วก็ต่อไปค่ะ จะมาถึงตัวที่เป็นแพชนะคะ ตัวละครที่เป็นแพชเนี่ยก็จะเป็นเจ้า Poppy Playtime สามทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าหน้าตาของมันน่ะ มันเหมือนแบบตุ๊กตาพังไปแล้วอ่ะ นุ่นนั่นแบบว่าทะลักออกมาแล้ว ลูกกระตงลูกกระตานี่แบบทะล้นทะลักมาเลยแหละ ดูดิ แต่มันโหดนะ มันแอบไปกัดนักวิทยาศาสตร์ด้วยล่ะ แต่มันจะแบบไปช้านิดนึงอะเนาะ
โอ้โห แซ่บ
นี่ดูท่าเดิน ท่าเดินก็จะใช้ท่าคลานเนาะ
เห็นตัวน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่น่าโหดเลยนะ
เพราะว่าน้องเป็นสัตว์ใช่ไหมน้องก็จะแบบใช้คลานสี่ขาเอา ดูดิแต่ละตัวเนี่ย โอ้โห เย็นมากสะบักสะบอมหมดเลย
โอ้อะไรติดฟันด้วยนะ
เหมือนตัวน้องจะแบบว่าบาดเจ็บด้วยนะ ดูดิแต่ละตัวนี่แบบเปื้อนสีแดงไปหมดเลยอะ
โหดเกิน
แต่ว่าน้องก็ยังพร้อมสู้นะ อย่าเผลอนะน้องเข้าไปกัดข้างหลังนี่แหละ โอเคจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod ของ Add-on ทรี ดี Poppy Playtime สามไว้แค่นี้กันนะ เดี๋ยวถ้ามี mod อัปเดตตัวใหม่ๆเข้ามาอีก เดี๋ยวพี่ก็จะเอาเข้ามาเล่นอีกเนาะ ถ้าชอบ mod น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย